สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับช่อง Mr. Mrs. moo style นะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ออมสินนะคะ จะพามาเก็บดอกdandelionนะคะ ไปเฮ็ดน้ำชาค่ะ มาเริ่มเก็บกันเลยจ้า มา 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 อยู่มาก แต่ว่าสินจะเก็บไปบ่เยอะเด้อจ้ะ ไปทดลอง ไปทดลอง งานทดลองมอบให้สินเลยค่ะ งานทดลองนี่ โอเค นี่ค่ะ เดี๋ยวไปใส่ถุงนะคะ นะพี่น้อง เก็บไปเฮ็ดชาจ้า สินค่ะ นี่ มาค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดอกมันหลายอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าสิมาเอาหม่องนี้ซื่อ ดอกมันงามค่ะ เอาไปตากกัน โอเค ฝนเริ่มตกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสินเก็บส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ มันหลายอยู่หั่น เฮาเก็บมาแล้วก็เฮาก็เอามาล้างก่อนเด้อค่ะ สินจะล้างจักสองน้ำเนาะ สองน้ำเสร็จแล้วสินก็จะเอาไปผึ่งแดดค่ะ ส่วนใบนะคะ สินจะมาเฮ็ดแกงผักขี้เหล็กค่ะ ดอกเฮ็ดน้ำชาค่ะ นี่น้ำที่สองค่ะ เอาฝุ่นเอาหยังออกค่ะ ล้างเอาฝุ่นเอาหยังออก ปล่อยให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเราก็จั่งไปตากค่ะ ให้เขาสะเด็ดน้ำออกค่ะ นี่ค่ะ สินเก็บมาส่ำนี้เบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ บางคนบอกว่าเอาไปชุบแป้งทอดก็แซ่บเด้อค่ะ นี่ค่ะ ดอกฟันสิงโตเนี่ยค่ะ เอาไปเฮ็ดชุบแป้งทอดนะคะ เดี๋ยวปล่อยเขาสะเด็ดน้ำก่อนเนาะค่ะเนาะ
มื้อนี้สินพามาเก็บดอกฟันสิงโตนะคะเนาะ สินก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่ติดตามคลิปในทุกๆคลิปที่สินได้เฮ็ดค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มีความสุขหลายๆค่ะ เจอกัน EP หน้าจ้า บ๊ายบาย